สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นสำหรับวันนี้เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามความลับที่อยู่ในวิตามินที่จะช่วยทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีเหมาะสมมากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันค่ะวันนี้จะพามาติดตามเรื่องของการรักษาอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายประเภทวิ่งตามศาสตร์แพทย์แผนจีนทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋งลุยเองจะพาไปดูว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนไปช่วยเผาศพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่วัดย่านจังหวัดนนทบุรีพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยไปติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ขอเชิญร่วมทำบุญ สั่งจองบูชาวัตถุมงคล เหรียญครูบาอริยชาติอริยจิตโต รุ่นยิ้มรับทรัพย์เพื่อนำปัจจัยสมทบทุน สร้างอาคารกุฏิสงฆ์วัดแสงแก้วโพธิญาณ ติดต่อสอบถามสั่งจองบูชา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก สอง สี่ เก้า เจ็ด สาม และ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลุง สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนร้อนหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน บาท หก เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ สมัครวันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่วนมีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้จะพามาติดตามเรื่องของอาหารเสริมวิตามินค่ะ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าจำเป็นสำหรับตัวเองอย่างมาก เพราะว่าต้องกินเป็นประจำทุกๆวัน แต่อย่าลืมนะคะ อาหารหรือวิตามินถ้าเกิดว่าเรากินมากเกินไปบางครั้งก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวเราจะนำข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้พิจารณาประกอบการตัดสินใจว่าวิตามินที่เรากินเข้าไปเนี่ยเอาเข้าจริงๆมีความจำเป็นต่อร่างกายหรือไม่กินแล้วได้ประโยชน์ไหมนอกเหนือจากนี้นะคะเราก็ยังจะมีข้อมูลรายละเอียดปลีกย่อยมาฝากกันด้วยคือหลายคนสอบถามกินวิตามินมากๆเป็นระยะเวลานานๆจะส่งผลอย่างไรต่อร่างกายบ้างเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เลือกกินอย่างถูกต้องเหมาะสมจะได้ส่งผลดีต่อสุขภาพในระยะยาวต่อไปไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ อาหารเสริมชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นอาหารที่เข้ามาเสริมหรือมาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ร่างกายอาจจะขาดหายไปบ้างในชีวิตประจำวันถ้าเกิดเราได้รับสารอาหารจากการกินที่มากเพียงพอก็อาจจะไม่จำเป็นต้องกินอาหารเสริมนะคะแต่ว่าทุกวันนี้ด้วยปัจจัยหลายอย่างในปัจจุบันรวมถึงแผนการตลาดของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีมากมายในท้องตลาดก็อาจทำให้เราเริ่มจะลังเลหรือสงสัยค่ะว่าอาหารที่เรากินให้คุณค่าเพียงพอหรือยังวิตามินเสริมจึงเข้ามาเป็นตัวช่วยเพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าเรากินครบถ้วนเพียงพอแล้วส่วนกรณีของคนที่มีโรคประจำตัวการกินวิตามินทุกวันอันตรายหรือไม่หรือจะส่งผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าคำตอบก็คือสำหรับผู้ที่มีประวัติการผ่าตัดลำไส้มีประวัติลำไส้ดูดซึมที่บกพร่องรวมถึงโรคประจำตัวอื่นๆซึ่งก็แน่นอนละค่ะว่าในชีวิตประจำวันร่างกายอาจจะดูดซึมวิตามินหรือเกลือแร่เข้าไปเพื่อใช้งานได้ไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นการเลือกรับประทานอาหารเสริมเพื่อให้ร่างกายได้ดูดซับปริมาณสารอาหารให้เพียงพอแก่การใช้งานจึงถือเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากทีเดียว
อีกหนึ่งคำถามสำคัญของการเลือกกินวิตามินทุกวันอันตรายหรือไม่ คือปริมาณอาหารเสริมที่กินมากน้อยขนาดไหนจึงอันตราย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจึงให้คำแนะนำมานะคะ ว่าเราควรจะเลือกกินแต่พอดี ไม่มากเกินไป แต่ก็ไม่ควรจะน้อยจนเกินไปค่ะ ต้องเน้นกินให้ครบถ้วนในส่วนที่ร่างกายขาดไป ทางนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการเติมเต็มถึงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆแล้ววิตามินทุกชนิดเราสามารถมีได้อย่างเพียงพอจากการกินอาหารให้ครบห้าหมู่และหลากหลายสลับสับเปลี่ยนชนิดของอาหารไปเรื่อยๆ แต่ในบางรายแพทย์อาจพิจารณาให้กินวิตามินเสริม เช่นคนที่กินมังสวิรัติและกินเจอย่างเคร่งครัด จะขาดวิตามิน บี และวิตามิน บี สิบสอง เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้กินวิตามินเสริมเข้าไปด้วย ส่วนผู้ที่ต้องกินยาฆ่าเชื้อเพื่อรักษาโรคใดโรคหนึ่งบ่อยๆ แพทย์อาจสั่งวิตามินเคให้กินเพิ่มผู้ที่ไม่กินทั้งผักและผลไม้ คนไข้ที่มีโรคหลอดเลือดสมอง และต้องได้รับอาหารผ่านทางสาย รวมถึงวิตามินที่คนไทยขาดบ่อยๆ ก็คือวิตามินดี ที่สามารถเพิ่มให้กับร่างกายง่ายๆ ด้วยการให้ร่างกายออกไปสัมผัสกับแสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าตรู่เป็นระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงขาดวิตามิน ก็อาจไม่จำเป็นต้องกินวิตามินเสริม แต่ถ้าเกิดอยากกินวิตามินเสริมเพื่อคุณสมบัติอื่นๆ เช่นเพิ่มภูมิคุ้มกันโรค หรือเพิ่มความสวยงามให้กับผิวพรรณ ก็ควรต้องกินตามขนาดที่ระบุไว้บนฉลากผลิตภัณฑ์ และไม่ควรจะกินติดต่อกันนานจนเกินไประยะเวลาโดยทั่วไปอยู่ที่การกินติดต่อกันทุกวันไม่เกิน สาม เดือน ถ้าหากได้รับคุณประโยชน์จากการกินวิตามินนั้นๆแล้ว สามารถปรับลดหรือหยุดกินได้เลยค่ะ ทางนี้เรื่องของการกินวิตามินให้ปลอดภัยต่อร่างกาย ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปนะคะ ยังไงก็ตาม แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนซื้อวิตามินมากิน และกินในปริมาณที่เหมาะสมพอดีการรับประทานอาหารเสริมหรือวิตามินในปริมาณเยอะๆในชีวิตประจำวัน ไม่ได้หมายความว่าจะดีต่อร่างกายเสมอไปนะคะ ปริมาณของวิตามินที่เยอะมากเกินไปก็อาจจะไปก่อให้เกิดสารตกค้างในร่างกายก็ได้ วันนี้เราก็มีข้อมูลความลับของวิตามินที่ซ่อนอยู่ ซึ่งจะช่วยทำให้คุณดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสม และดีต่อร่างกายยิ่งขึ้นได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง วิตามินบางชนิดควรได้รับทุกวัน วิตามินบางชนิดจำเป็นต้องได้รับทุกวัน ได้แก่วิตามินซีและวิตามิน บี ซึ่งเป็นวิตามินที่ละลายได้ในน้ำ วิตามินกลุ่มนี้ไม่สามารถสะสมหรือกักเก็บในร่างกายได้นาน จะถูกกำจัดออกทางปัสสาวะและเหงื่อค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องได้รับวิตามินกลุ่มนี้ทุกวัน และแม้ร่างกายจะได้รับวิตามินกลุ่มนี้มากเกินไป ส่วนเกินของวิตามินก็จะถูกขับออกโดยไม่ทำให้เกิดพิษหรือปัญหาต่อร่างกาย สอง เอ ซี E ซีเลเนียม เด่นเรื่องชะลอวัย วิตามิน A C E และแร่ซีเลเนียม เป็นกลุ่มวิตามินที่ให้ผลลัพธ์ในเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระโดดเด่นกว่าวิตามินตัวไหนๆเลยนะคะ พบได้มากในผลไม้ อาทิลูกพรุน องุ่น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ฝรั่งและส้ม ส่วนผักก็ได้แก่บรอกโคลี ผักโขม ผักบุ้ง ซึ่งการทานให้ได้ผลดีที่สุด ควรทานในรูปแบบผักผลไม้สด แต่ถ้าหากเป็นคนที่ทานผักผลไม้น้อย แหล่งอาหารเสริมก็เป็นทางเลือกที่สองได้ค่ะ สาม เบต้าแคโรทีน ทานดีทั้งในรูปแบบอาหารและอาหารเสริม ถ้าหากต้องการทานเบต้าแคโรทีนเพื่อบำรุงสุขภาพ ป้องกันความเสื่อมถอยของร่างกาย ก็แนะนำให้รับประทานในรูปอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในผักผลไม้ที่มีสีส้มหรือสีเหลือง แต่หากต้องการทานเพื่อรักษาภาวะความเสื่อมที่เป็นอยู่ สามารถจะเลือกทานในรูปแบบอาหารเสริมได้นะคะ แต่ว่าควรให้อยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์จะดีที่สุดค่ะ สี่ ไข่ขาวดิบ ทำลายวิตามิน บี เจ็ด ไข่ขาวดิบจะมีสารที่ส่งผลต่อไบโอตินในวิตามิน บี เจ็ด ที่อยู่ในลำไส้ แล้วจะไปขัดขวางการดูดซึมของร่างกายด้วย ถ้าเกิดรับประทานไข่ขาวดิบปริมาณมากเป็นระยะเวลานานๆ เช่น สอง ฟองหรือมากกว่า สอง ฟองต่อวันเป็นเวลาหลายเดือน จะทำให้ร่างกายขาดไบโอตินได้ ห้า วิตามินซีไม่ได้มีดีเพียงแค่ป้องกันหวัดเท่านั้นนะคะ วิตามินซีเป็นวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายในชีวิตประจำวันมากๆเลยค่ะ เพราะช่วยต้านความเครียด เพิ่มความสดชื่น และความกระปรี้กระเปร่าให้ร่างกาย ที่สำคัญก็คือช่วยต้านริ้วรอย โดยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนัง นอกจากนี้ก็ยังมีบทบาทช่วยลดภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานได้ด้วย หก วิตามินดีนี่ดีจริงๆเลยนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าวิตามินดีมีดีกว่าการเสริมสร้างแคลเซียมในกระดูกและฟัน หรือกระตุ้นการทำงานของเนื้อเยื่อในร่างกาย เพราะมีคุณสมบัติช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยต้านมะเร็งลำไส้ มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด และมะเร็งเต้านม รวมถึงยังช่วยลดอาการซึมเศร้า และลดอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังด้วยค่ะ เจ็ด วิตามิน อี ที่ไม่ได้มีดีเพียงแค่เรื่องผิวพรรณเท่านั้นวิตามิน อี ขึ้นชื่อเรื่องการบำรุงผิวพรรณสำหรับสาวๆ แต่สำหรับหนุ่มๆก็ไม่น้อยหน้าเลยนะคะ เพราะช่วยแก้ปัญหาความบกพร่องของระบบสืบพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการมีบุตรในผู้ที่มีบุตรยาก รวมถึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจด้วย แปด วิตามิน บี ห้า ช่วยปราบสิวสาเหตุหนึ่งของคนที่เป็นสิว อาจจะเป็นเพราะว่าขาดโคเอนไซม์ A ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ใช้วิตามิน B ในการสร้าง ส่งผลทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็เลยออกมาทางส่วนต่างๆของผิวหนัง เป็นเหตุให้เกิดการอุดตันที่ผิวหนังและเป็นสิวในที่สุด แต่ถ้าเกิดร่างกายมีวิตามิน บี ห้า เพียงพอ ก็จะทำให้ระบบการเผาผลาญไขมันทำงานเป็นปกติ ผิวหนังไม่ผลิตน้ำมันออกมามากเกินไป จนเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวค่ะ
อย่าลืมนะคะถึงแม้ว่าวิตามินจะมีประโยชน์แต่ก็มีข้อพึงระวังด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากจะหาซื้อวิตามินมาทานแล้วก็ควรที่จะต้องปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยและประโยชน์ของตัวผู้บริโภคเองเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพามาติดตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนกับการรักษาอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายประเภทวิ่งสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน บาท หก เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ สมัครวันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่วนมีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆ เพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะวันนี้ยังคงพาคุณผู้ชมไปที่คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียวที่สามารถรักษาโรคได้เฉกเช่นเดียวกันกับแพทย์แผนปัจจุบันนะคะวันนี้จะพามาติดตามโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้ค่ะที่จะมีอาการน้ำมูกไหลจามแต่ลักษณะอาการแบบนี้จะเป็นเฉพาะเพียงแค่ช่วงเวลาเท่านั้นนะคะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าลักษณะอาการของโรคแบบนี้เนี่ยไม่อันตราย อีกมุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้อาจจะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้เพราะฉะนั้นวันนี้มาติดตามไปด้วยกันนะคะว่าตามแบบฉบับการแพทย์แผนจีนจะมีการวินิจฉัยรวมถึงรักษาโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้อย่างไรบ้างไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับสาเหตุของการเกิดจมูกอักเสบภูมิแพ้นะคะทางแพทย์จีนเนี่ยเขาจะมีหลักก่อนว่าคนที่จะมีภาวะพวกนี้ได้ง่ายเนี่ยหนึ่งก็คือมีปัญหาในเรื่องของสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะซึ่งสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่า ไวต่อสิ่งกระตุ้นนะคะซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ส่วนหนึ่งอะที่เจอกันค่อนข้างเยอะก็คือกรรมพันธุ์นะคะอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคภูมิแพ้ชนิดใดชนิดหนึ่งอาจจะเป็นภูมิแพ้จมูกเนี่ยเหมือนกันนะคะแต่ก็อาจจะเป็นภูมิแพ้ชนิดอื่นก็ได้ค่ะอันนี้แล้วแต่ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงมากนักนะคะแต่ว่า อีกกรณีหนึ่งก็คือการที่ร่างกายเราวีคมากๆนะคะหรือก็คือเราพักผ่อนน้อยนอนน้อยต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานนะคะจนทำให้เกิดภาวะร่างกายอ่อนแอนะคะก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมันไวต่อสิ่งกระตุ้นที่เราจะเจอในแต่ละวันค่ะ ในทางแพทย์แผนจีนนะคะ วิธีการรักษาเนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการทานยานะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการฝังเข็มนะคะถ้าในเด็กเล็กมากๆจริงๆอะไรเงี้ยนะคะก็คือ การกินยาหรือว่าการฝังเข็มอาจจะเป็นเรื่องไม่เหมาะเท่าไหร่นักนะคะก็อาจจะเพิ่มในเรื่องของการนวด ในกรณีเด็กเล็กจริงๆนะคะอันนี้สามารถทำได้นะคะแต่ว่า ถ้าถามว่าแล้วมุมมองในเรื่องของการรักษาทางแพทย์แผนจีนจะเน้นไปที่อวัยวะไหนเป็นพิเศษนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นไปเรื่องของการบำรุงปอดนะคะการบำรุงม้ามหรือว่ากระเพาะนะคะอีกอันนึงเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของการบำรุงไตค่ะอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าในแต่ละคนเนี่ยสภาพร่างกายของของแต่ละคนเนี่ยมีจุดปัญหาอยู่ที่ตรงไหนแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะใช้กันค่อนข้างบ่อยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเน้นบำรุงปอดมากกว่าเพราะว่าในเรื่องของอาการ มีอาการจามคัดจมูกน้ำมูกไหลเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของระบบทางเดินหายใจซึ่งเกี่ยวกับปอดด้วยอยู่แล้วนะคะก็จะเน้นอันนี้เป็นหลักแล้วอาจจะมี การบำรุงอวัยวะอื่นๆเสริมเข้ามาด้วยนะคะ ก็แนะนำว่าใส่แมสนิดนึงบางคนแพ้ฝุ่นอะไรเงี้ยนะคะแล้วทำให้เกิดอาการก็มีนะคะ ถัดมานะคะก็คือในเรื่องของ อุณหภูมินะคะการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยก็มีผลสำคัญเหมือนกันนะคะของคนไทยเนี่ยที่เจอบ่อยๆมักจะเป็นในเรื่องของความเย็นนะคะออพอกินน้ำเย็นนะคะหรือว่า เข้าไปอยู่ในห้องแอร์เย็นๆนะคะอันนี้ก็ควรระวังอย่างแรกนะคะก็คืออ่ะถ้าจำเป็นที่จะต้องเข้าไปอยู่ในห้องแอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้อาจจะใส่เสื้อสักหน่อยนะคะก็คือเพิ่มเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายอันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะหลักๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้ายังไงก็ รบกวนฝากดูแลตัวเองกันนิดหนึ่งนะคะอันนี้ก็ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างสำคัญค่ะที่ที่กล่าวไป
ครม.เห็นชอบปรับเงื่อนไขโครงการบ้านล้านหลังเฟสสอง ปรับวงเงินกู้เป็น หนึ่งล้านห้าแสนบาท เพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการหาซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมามีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้ธอส.ปรับปรุงการกำหนดราคาซื้อขายค่าก่อสร้างและปรับวงเงินกู้โครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองสูงสุดต่อรายต่อหลักประกันเพิ่มขึ้นจากเดิมไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสนบาทเป็นไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนบาทเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการหาซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นและสอดคล้องกับความสามารถในการผ่อนชำระเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ธอส.จะทำโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองเพื่อช่วยประชาชนให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ง่ายขึ้นด้วยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่ ปีแรกเท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีผ่อนชำระได้นานสูงสุด สี่สิบ ปีเงินงวดคงที่ แปดสิบสี่ งวดแรกให้กู้เพื่อซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียมทั้งที่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์บ้านมือสองรวมถึงบ้านมือสองของธอส.เพื่อปลูกสร้างหรือซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างและซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการอยู่อาศัยพร้อมกับการขอกู้ซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียมและยังยกเว้นค่าธรรมเนียมให้กับผู้กู้สองประเภท หนึ่ง ค่าประเมินราคาหลักประกันและ สอง ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถรับรหัสเข้าร่วมโครงการทางโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมได้ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือก่อนเต็มกรอบวงเงินของโครงการ
ยู เอ็ม ที ตั้งศูนย์สอบ TOEFL ไอ ที พี Thailand มุ่งสู่การเป็นฮับแห่งอีสานใต้ มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นหรือ ยู เอ็ม ที โดยดรจินติยาจินารัตน์อธิการบดี จับมือกับ TOEFL ไอ ที พี Thailand โดยดรณภัทร ภัทรเดชากูล ผู้ได้รับใบอนุญาต โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษมีฟ้าจังหวัดสงขลา จะตั้งศูนย์สอบที่อุบลราชธานี โดย ยู เอ็ม ที จะมีการจัดสอบแบบ TOEFL ไอ ที พี ออนไลน์ ที่สามารถสอบได้ทุกวันและทราบผลทันที ไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้การตั้งศูนย์สอบนี้ก็ถือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สอบในจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย ดรจินติยากล่าวว่า ยู เอ็ม ที มุ่งมั่นที่จะเป็นหนึ่งในด้านการจัดการเทคโนโลยีและทักษะภาษาอังกฤษในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความร่วมมือนี้จะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่สำคัญที่จะบ่งบอกว่ามหาวิทยาลัยมีความพร้อมที่จะผลักดันให้ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและอีสานใต้ก้าวสู่ความเป็นสากลได้ชัดเจนขึ้น
TOEFL ไอ ที พี เป็นการทดสอบภาษาอังกฤษที่ได้มาตรฐานสากล ซึ่งจะช่วยให้ผู้สอบได้รู้ถึงระดับการใช้ภาษาอังกฤษของตนเอง เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าเรียนในระดับบัณฑิตศึกษา และสามารถนำผลคะแนนไปใช้เพิ่มโอกาสให้กับตนเองในสายงานต่างๆ สามารถติดตามข่าวสารผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอ็ม ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เปิดรับสมัครผู้สนใจเข้ารับการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขานวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สอง หลักสูตรที่จะมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพผู้บริหารในยุคดิจิทัล เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ เสริมสร้างทักษะการดูแลฟื้นฟูสุขภาพที่จำเป็น เพื่อป้องกันก่อนเจ็บรักษาก่อนป่วยเนื่องจากความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ผู้เข้ารับการศึกษาสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ รวมทั้งประยุกต์ใช้ในการกำหนดนโยบายการเสริมสร้างสุขภาพในองค์กร ประสานพลังเครือข่าย ทั้งในและนอกระบบสาธารณสุขให้มีความเข้มแข็ง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม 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 สาม
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ